สัตว์ยึดแม่
นี่นี่กำลังแรงเลยรถกู
เกียนอย่างกูอะ
เออกูได้เว้ยแคนท่อแตกไอ้สัตว์
ใต้เลยเอกชัยเอ้ย
ยึดแม่ไม่รู้จักหรอกนะไอ้สัตว์พวก
แคนต้องพูดต่อไอ้เหี้ย
กระแทกบอกแล้วกระแทกบอก
มึงอะแบงค์นะจงนะจ้าคุยอะไรยิงกูได้ทุกตัว
กำลังลาดกำลังลาด
ทำไมอ่ะทำไมแล้วไงอ่ะควยแล้วไงอ่ะฮะ
ไอ้เหี้ย
กะโหลกไอ้สัตว์แทนพวกมึงอะคุยอะไรพวกแบงค์นะจงแบงค์นะจ้ากะโหลกกะลาน่ะ
เอกชัย ไอ้ไอ้สัตว์มึงจะไปเองไอ้ควายเคยจะไปพูดไม่เด็กเสี่ยวละลาบไปควายมึงจะกลับไปแดกลาบต่อเถอะไอ้เด็กเด๋อไอ้ควาย
เจอกูได้พวกกระจอกก็ใจเปล่าวันวันงานอะไปไปควายไม่ใช่กะโหลกไอ้เหี้ยมันจะมาเป็นโชว์ชื่อจงชื่อเสียงชื่อแบงค์นะจงแบงค์นะจ้าไอ้เหี้ยเด็กกับลูกกะหรี่ตัวหนึ่งไหนเหี้ย
กระจอกพ่อไปดิไอ้ควายคุยเย็ดแม่ไม่ได้ไอ้เด็กเด๋อ
กระจายมันคือควาย
ลูกลาวไอ้ควายรู้ป่ะไอ้เหี้ยพวกมึงไอ้เหี้ย
แหวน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 ท่อกูกำลังรักไอ้เหี้ย
กะโหลกเนี่ยดำเหี้ยแล้วไม่รับต่ออะไรตัดกะโหลกคำพูดของมึงเป็นกะโหลกกะลาตั้งใจพูดซ้ำอยู่เลยไอ้เด็กเหี้ย
กูใส่ดิกูใส่นี่มา กูใส่ท่อไบมากูก็ต้ากูไอ้เหี้ยทำมัน
อยากจะด่าแล้วไปสัตว์หัด
มึงหรือเปล่า
search Google ในสัตว์สมองต้องโล่งโปร่งไอ้สัตว์ไม่ต้องพูดคำเดิมๆเลยเหี้ยมันเหมือนเสี่ยวเขาจะไปควาย
โอ้ โอ้รถสี่สูบเลยตัด เด้สี่สี่สูบรถกูสี่สูบไอ้เหี้ยกูก็ตากูกูก็ตากูแรงรุ่นนี้โอ้รถรถรถกระแทก
จ่าแรปโดนไอ้สัตว์จ่าแรปโดน
เฮ้ยมึงมา
ปอบแล้วมึงมาฟัง
จ่าแรปโดน
เหี้ย
กูก่อนดิมึงจะ
ไอ้สัตว์
แต่ท่อมันระเบิดแต่ท่อ
ไปไหนกันเนี่ยมาเร็วๆ โอ้
อยากจะแรปใส่กูไอ้สัตว์ไม่รู้จัก
มันแตกใส่หน้ามึงอะ
บอส
ประวัติพี่ไอ้สัตว์พี่ตัวเต็งโรมันจำไว้พี่กระดอทอกไอ้สัตว์ฉายาพี่
บอสรอ ร ถแต่รถรถรถโคตรแรงเลยรถกูเนี่ยไอ้เหี้ยคุยท่อดับแล้วมอนมอน
ตัวเถื่อนก็จะว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาท่อมึงกลับได้อีกวะไม่ใช่ท่อแตกแล้ววะ
เฮ้ย
มึงจะด่าอะไรกูรถกู
มึงเอามึงเอาชื่อนี้มาจากพวกใครอ่ะมึงเอาชื่อนั้นมาจากไหนอ่ะ
โด โดโดอ๋อกูเป็นเพื่อนไอ้เบียร์มาทำไมอ่ะ
ใครใครพามึงตั้งอ่ะ กระกูอ่ะกระดอตัวแรกจำไว้นะไอ้น้อง
เออกูไม่รู้กูไม่จำทดรถกูกำลังแรงโอ้
พี่อ่ะกระดอถอกตัวแรกแก๊งกระดออ่ะพี่อ่ะเป็นคนกำเนิดพวกมึงมาเองอ่ะก็ใจไปน้อง
กูสตาร์ทแล้วกูสตาร์ทเครื่องแล้วมอส
มันต่างกันในสัตว์
มอสกูฟังรถกูมาดูรถกูดิเร็วกำลังแรงกันรุ่นเดี๋ยวมอส
สัตว์ท่อแตกกลางทีไอ้เหี้ย
รู้จักเปล่าไอ้สัตว์กระดอถอกตัวแรกอ่ะรู้จักเปล่า
ไอ้เรื่องก็ร้อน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 แท็กแล้วกูเหินแล้วกูจะเหินแล้วโอ๊ย บอล
จบแล้วแสดงว่าจบแล้วแน่นอนอย่างนี้จบละ
ไม่ธรรมดาเลยรถกูเดินแม่งแรงยิ่งไป
ไม่มีไรกูแค่มาเกียนเล่น